สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ BALAN WONDERWORLD โรงละครมหัศจรรย์ของบาลัน โดยด่านที่เหลือนี้ผมจะไม่เก็บรูปปั้นบาลันเพิ่มแล้วนะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลย ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ บทที่ 11 Act ที่ 1 นักดับเพลิงผู้หมายมั่นเพื่อเป็นวีรบุรุษ เริ่มด่านให้เพื่อนๆเดินตรงไปตามทางแล้วกระโดดข้ามลาวาไปเก็บชุดหนูกุญแจผี โดยความสามารถของชุดนี้จะทำให้เราเก็บชุดได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจครับ เดินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเจอกับชุดบูลโดเซอร์ ชุดนี้จะทำให้เราสามารถผลักบล็อกสีเหลืองได้ครับ ให้เพื่อนๆลองชุดใหม่ในการผลักบล็อกสีเหลืองไปจนสุดรางครับ จากนั้นให้ใช้บล็อกสีเหลืองเป็นบันไดขึ้นไปต่อลอดผ่านทางช่องแคบๆ ระวังไฟที่พ่นออกมาจากกำแพงด้วยนะครับ ที่ห้องถัดไปให้เราดันบล็อกสีเหลืองไปใส่ในร่องที่อยู่หน้าประตู เท่านี้ประตูก็จะถูกเปิดออกครับ ผ่านประตูมาให้เดินหลบไฟตามทางไปเรื่อยๆ จนเจอช่องแคบๆอีกหนึ่งช่อง กะจังหวะหลบไฟในช่องผ่านไปที่ห้องถัดไปครับ ที่ห้องนี้ให้เพื่อนๆผลักบล็อกสีเหลืองลงไปทับปุ่มด้านล่าง เพื่อทำให้แพลตฟอร์มสีฟ้ามารับเราไปอีกฝั่งครับ ห้องสุดท้ายเพื่อนๆจะเจอกับบล็อกสีเหลือง3บล็อก ให้เราผลักบล็อกทั้งหมดไปจนสุดราง แล้วใช้พวกมันกระโดดขึ้นไปด้านบนเพื่อจบด่านครับ บทที่ 11 Act ที่ 2 นักดับเพลิงผู้หมายมั่นเพื่อเป็นวีรบุรุษ ที่จุดสตาร์ทจะมีลาวาเต็มพื้นไปหมด ให้เพื่อนๆค่อยๆเดินหลบลาวาไปเก็บกุญแจที่มุมซ้ายบนของห้อง แล้วมาเก็บชุดกระสุนน้ำ ชุดนี้จะสามารถยิงกระสุนน้ำใส่ลาวาเพื่อดับไฟได้ จากนั้นให้เพื่อนๆกำจัดศัตรูทั้งหมดเพื่อเปิดประตูครับ ถัดไปจากจุด checkpoint ให้เราเลี้ยวซ้ายไปเหยียบปุ่มก็จะมีทางให้เราเดินไปต่อกะจังหวะดีๆนะครับเพราะจะมีไฟขวางทางเราเยอะมากๆ พอข้ามลาวามาได้แล้วให้เก็บกุญแจบริเวณจุด checkpoint แล้วเดินไปทางซ้ายเพื่อเก็บชุดนายบันไดชุดนี้จะสามารถเสกบันไดออกมาเพื่อปีนขึ้นไปด้านบนได้ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆใช้ชุดนี้ค่อยๆปีนขึ้นไปบนตึกฝั่งตรงข้ามโดยจะมีจุดบอกตำแหน่งวางบันไดอยู่บนพื้นครับ พอขึ้นมาถึงชั้นบนให้เพื่อนๆเดินต่อไปทางขวาที่บันไดไม้ให้เรากระโดดไปทางซ้ายจะมีชุดกระสุนไฟซ่อนอยู่โดยชุดนี้จะสามารถยิงลูกไฟออกมาเพื่อโจมตีและยังสามารถกันไฟได้ทุกชนิดอีกด้วยครับ เดินต่อไปอีกสักพักเพื่อนๆจะเจอกับมินิบอสโดยให้เพื่อนๆเปลี่ยนชุดเป็นชุดกระสุนไฟมันก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยครับพอจัดการมันเสร็จประตูก็จะถูกเปิดออกทำให้น้ำทะลักเข้ามาดับไฟแล้วให้เพื่อนๆไปจบด่านได้เลยครับ ก่อนเข้าสู้กับบอสให้เพื่อนๆเตรียมชุดกระสุนไฟกระสุนน้ำและบลูโดเซอร์มาด้วยเพราะบอสตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราต้องใช้ชุดนอกด่านเพื่อที่จะโจมตีให้ครบทั้ง3รูปแบบครับ นักดับเพลิงหน้าใหม่ผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทันใดนั้นก็มีเหตุเพลิงไหม้ตึกและมีเด็กรอการช่วยเหลืออยู่ข้างใน แต่เปลวไฟนั้นร้อนแรงซะจนกลายเป็นภาพหลอนของมังกรอันน่ากลัว เอาละครับสำหรับบอสของด่านนี้ที่ผมให้เพื่อนๆเตรียมชุดกระสุนไฟมาด้วยเพราะการโจมตีส่วนใหญ่ของบอสเป็นไฟทั้งหมดถ้าเพื่อนๆใส่ชุดนี้บอสก็จะทำอะไรเราไม่ได้ครับ การโจมตีแรกบอสจะทำการพ่นไฟใส่เราให้เรารอจนบอสเลิกพ่นแล้วปล่อยลาวาออกมาใส่พื้นให้เพื่อนๆใช้ชุดกระสุนน้ำยิงท่อทั้ง4แล้วโจมตีบอสได้เลย การโจมตีแบบที่ 2 บอสจะเสกบล็อกสีเหลืองออกมารอบตัว ให้เพื่อนๆใช้ชุดบูลโดเซอร์ผลักบล็อกที่ไม่ร้อนกลับไปใส่ตัวบอส ส่วนการโจมตีแบบสุดท้ายให้เพื่อนๆไม่ต้องโจมตีบอสตอนปล่อยลาวา รอสักพักบอสจะทำการยิงลูกไฟใส่เรา สังเกตดีๆ จะมีลูกหินหล่นลงมาลูกนึง ให้เพื่อนๆโจมตีใส่ลูกหินให้กระเด็นกลับไปหาตัวบอสครับ
Wedyn cawn i lawinid sy'n dod o'r cladd. Wedyn cawn i lawinid sy'n dod o'r cladd. Sagwati sy'n rama, fe yw glad elochicha. Wedyn cawn i lawinid sy'n hapus wedi.
นักดับเพลิงก็ได้สติกลับมาแล้วรีบรวบรวมความกล้าวิ่งผ่าเปลวเพลิงเข้าไป ในที่สุดไฟก็ดับลง เด็กน้อยปลอดภัย และวีรบุรุษคนใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 11 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ